วันนี้คนเล่นน้อยวะต้องไปหาห้องปกติเล่นไป ตัวนี้ เอ้ยมาอยู่ตรงนี้กันหมดเอง <laughs> โอเคได้เลยได้เลยได้เลย กดเลยจ้ากดเลยจ้ากดเลยจ้า มองดูถนนเส้นนี้ที่ไฟลุกไหม้ดูสิโลกที่หนาวเย็นกำลังอุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้ฉันจะเผาทุกอย่างเพื่อไม่ให้ตัวสั่นไปกับความหนาว <laughs> จะรั่ว เอาละฉันพร้อมแล้ว เราแค่ต้องไม่โดนอะไรใช่ไหม ด่านในอดีตบอกว่าสุ่มด่านในอดีตมาเพื่อเล่นแต่ทำไมแบบ ผมก็มีความรู้สึกว่าเรานั้น ไม่เคยเล่นเลยบางอัน อย่า โอ้ยถามจริง โดนได้ไงวะ อุ้ยระวังระวังระวังสีแดงระวังสีแดง สีแดงคืออันตรายแน่นอน ทำไงก็ได้ให้เราแบบหัวใจมันเด้งกลับคืนมาก่อนได้ไหม โอเคกลับมาแล้วดีกว่า Let's go เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาแล้วหายเลย ทำไมมีแต่สีแดงที่วิ่งอยู่ตอนเนี้ย สีสีน้ำเงินแตกหมดเลยมันมันออโต้กับทุกคนเลยเหรอ เฮ้ยมีใครตายมีใครตายมีใครตายเห็นอยู่แวบๆ เรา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 จะไม่เหลืออยู่สองคนเหรอ เหลืออยู่สองคนจริงๆก็เหรอ เฮ้ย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 มันชักจะเริ่มเยอะไปนะ เฮ้ยโดนได้ไงวะ ไม่โดนสิแปลก โอเคโอเคโอเค โอ้ยเดี๋ยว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 ไม่จะตายแล้ว <laughs> ขอขออีก หัวใจอีกหนึ่งดวง หัวใจดวงน้อยๆดวงนั้นให้ฉันได้ไหมหนึ่งดวง โอ้เอ้าเอ้าเรารอด <laughs> อุ้ยนิดเดียวจะเข้าเส้นอยู่แล้วเนี่ย เอ้าแล้วทำไมสีน้ำเงินชนะ เฮ้ยอย่าบอกแล้วเราสีน้ำเงิน What the fuck <laughs> คือคือตัววิ่งอยู่คนเดียวทั้งเกมแล้วสีแดงเขาวิ่งกันทั้งทีม สีน้ำเงินนี่ไม่วิ่งกันหมดเลยมีแค่เราคนเดียวที่วิ่ง ไอ้ฟลา ต่อให้พวกนายจะไม่ยอมวิ่งกันแต่ฉันก็จะวิ่งนะ เข้าใจใช่ไหม ถึงแม้พวกนายจะไม่ยอมแต่ฉันจะวิ่งเอง เพื่อทุกอย่างเพื่อทุกอย่างที่ เพื่อความเป็นหนึ่งเพื่อได้เพื่อความเป็นแชมป์ เราจะไม่ auto เด็ดขาด พวก auto ใน ถ้าเขาไปทำกันเองแบบเปิดห้องสร้างเองล็อกห้องไว้ผมจะไม่ว่าสักคำเลย ไอ้พวก auto ในห้องแบบห้องรวมแบบเนี้ยนิสัยเสีย ไม่ชอบ ฉันโคตรจะไม่ชอบเลย Let's go ดูจากทรงแล้วน่าจะหลายคนอยู่อะ เก็บ speed ไว้หน่อยนะพวก นี่ไงเหลือวิ่งกันอยู่สี่คน สีแดงคือของอันตรายอย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาดเข้าใจใช่ไหม ขอบางห่างหน่อยห่างหน่อย แต่ช่วงสุดท้ายอ่ะ ช่วง final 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 lap final round ต่อให้จะต้องโอ้นั่นไง เราต้องเราต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนคนเข้าเส้นก่อน ช่วงนี้ก็ speed ได้ ขอให้หัวใจมันเด้งกลับมาก่อนโอ้ยเดี๋ยวก็ถามจริง ครึ่งดวงมีคนแตกว่ะ เฮ้ยน้ำเงินเหลือแค่เราเหรอ โอเคความหวังของทีม ที่มีแต่คน auto และมีคนวิ่งแค่คนเดียว ที่เหลืออยู่ตอนนี้ มีวิ่งสองคนแต่เหลืออยู่คนเดียว เฮ้ยโดนได้ไงวะ เอามีคนแตกมีคนแตก ฉันจะไม่แตกเด็ดขาด ฉันจะไม่แตกเด็ดขาดเข้าใจใช่ไหม โอเคหัวใจฟื้นฟูฟื้นฟูฟื้นฟูขออีกดวงหนึ่ง ขออีกดวงหนึ่ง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  ขออีกดวงหนึ่ง โอเคกลับมาแล้ว เยี่ยมไปเลยอ่า หัวใจเต็ม <laughs> หัวใจเต็มกับ หัวใจเต็มกับฉันที่ชนะพอดีฉันนั้นเหลือเราเป็นคนสุดท้าย ฉันนี่แหละผู้แข็งแกร่งอย่างแท้จริงเข้าใจใช่ไหม <laughs> ไอ้พวก auto หนึ่งสองสามไม่ใช่หนึ่งสอง คนนี้ไม่เกี่ยว อ้าวไปอย่างนี้เลยเหรอ เอาเสียเปรียบดิอย่างเงี้ยฝั่งเรามีสองอะ แค่หวังว่าอีกคนนึงที่อยู่ทีมเดียวกันเขาจะไม่ auto นะ ถ้าเขา auto เข้ามาแล้วก็วิ่งคนเดียวเงาๆ ก็แต่หวังว่าเขาจะไม่ auto นะ ผมมีความหวังอย่างยิ่งว่าเขาจะไม่ auto เขาไม่ auto เยี่ยเยี่ยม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  นี่แหละ ตัวอย่างของผู้เล่นที่ดีในสังคมฮ่าฮ่า มีใครนะมีช่วงหนึ่งที่มีดราม่านี่แบบมีอะไรนะของของเกมนี่แหละ ที่แบบมีคนเขาอะไรนะ เอาแตก จำ แบบ ไม่รู้ยังไงนะแต่เหมือนมีคนแบบบอกว่า auto ก็มีหัวใจนะ auto มันผิดตรงไหน auto แล้วมันหนักหัวใคร auto แล้วมีใครตายดิเลยไม่รู้ของมัน เออไม่ผิด มันไม่ผิดถ้าเกิดพวกเองไปทำกันในห้องส่วนตัวทำกันอยู่แค่ ในกลุ่มอะแต่แบบถ้าพวกเองมาแบบอยู่ในห้องรวมอย่างเงี้ยแล้วมา auto มันแบบ ทุเรศ <laughs> อ้าวเรารอด คือแบบ อะไรนะ เป็นห้องรวมอย่างเงี้ยสุ่มเพื่อนร่วมทีมมาไม่ได้อยู่ไม่ได้คนไม่รู้จักกันนะคือเขาจะเขาจะวิ่งแล้วมาเดินมันมาเจอคนที่อยู่ในทีมเดียวกัน auto ถ่วงแข้งถ่วงขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไหม มันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหม ถ้าอยากจะ auto ไปเปิดห้องทำกันเองเปิดห้องทำกันสี่ห้าคนทำกันเองไม่ต้องมาเล่นที่ห้องรวม พร้อมแล้วพร้อมแล้วลงเลย โอ้ auto เพียบแน่ๆเลยจากทรงเนี้ย ผมว่าเราควรจะไปจะไปเล่นด่านแบบแข่งขันทีม Dimension น่าจะไม่เจอ auto ใช่ไหม โอ้ no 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 อย่างนี้สงสัยไม่ดี โอ้ no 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 อย่างนี้สงสัยไม่ดีไม่ดี อย่าเข้าไปใกล้เกินไป ขอประมาณนี้แล้วกัน เหลือกี่คนอ่ะเหลืออยู่สามคนเหรอ ระวังให้ดีระวังให้ดีระวัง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  อ้าวมีคนโดนมีคนโดนมีคนโดนโดน อุ้ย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 ไม่โดนไม่โดน <laughs> มีคนข้างหน้าเราเฉียดไปไม่ใช่คนข้างหน้าเราโดนแต่เราเฉียดนิดเดียว วง โอ้โห speed speed โอ้ย ออกขวาออกขวา วิ่งไปให้สุด แล้วมาหยุด ที่ตรงไหน โอ้ชิตไม่โดนว้าไม่โดน ฉันไม่โดนฉันไม่โดนฉันไม่โดนโดนฉันไม่โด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 น ฮึก หัวใจฮึกเชือกหัวใจอ้าย ร้องดังโดดีดง อันตรายแล้วนะโอ้โหเอ้ย โดนขอบห่วงแตก ได้ไงวะ ไงวะแบตเต็มเหรอ แบตเต็มแล้วแบตเต็มแล้ว โคตรเศร้าเลยโดนขอบห่วงตาย
A few moments later.
อยากหัวร้อนครับพาหัวร้อนหน่อย <laughs> ผมอยากหัวร้อนพาหัวร้อนหน่อยได้ไหม
A few inches later.
อย่าตกจากรถไฟเชียวนะ ไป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  โอ้ โอ้มีการลูบผม แบบแต่เพลงด่านนี้มันติดลิขสิทธิ์อ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดจะเอาไปนั่นต้องต้องตัดเสียงเพลงออก แต่เราจะไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงเจ๊ด้วยดิถ้าตัดเสียงเพลงออกเพราะเสียง มันเบากว่าเพลงอ่ะ ไม่เราเปิดมาแล้วก็แตกเลย ขออนุญาตเปลี่ยนขบวน เอะ เอะ ขอโทษครับ เราไม่รีบก็ได้ ไปแล้ว ขออนุญาตเปลี่ยนหัวขบวนโอเค เฮ้ยเราบอกเลยว่าเรา มีภูมิคุ้มกันครับผมบอกเลยแล้วว่าเราชินแล้ว กับตีแน่บอกเลยว่าเราชินมากชิลสุดๆโอ้โหใครจะหยุดผมได้ บอกแล้วว่าเรา ไปเรียนไปเรียนมา ตีแคปมาที่หน้า เอาใหม่ โอ้ ระวังให้ดีโครงกระดูกเนี่ยตัวลำตัวตัวน่ารำคาญ ที่ตำนานคาวบอยต้องมาแล้ว มองไม่เห็น เพื่อ โอ้ ค่อยไปดีกว่าค่อยไปดีกว่า ค่อยไปดีกว่าค่อยไปดีกว่า โทษครับจะไม่รีบแล้วครับจะไม่รีบแล้ว อ้า เอาใหม่ ไปเร็วๆก็ได้ ไปเร็วๆก็ได้ ไปเร็วๆก็ได้อ่ะอ่ะ อ่ะเราชิวเราเร็วมากไหมต้องการเร็วๆใช่ไหม เร็วๆเลยเร็วๆเลย ขอบอกเลยว่าเร็วเร็วมากเราโอ้เราโคตรจะ โทษครับไปช้าๆก็ได้ เฮ้ยโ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 ย อะ ไม่เป็นไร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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้เฮ้ยว้าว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  เฮ้ย เฮ้ยจะ อ่า โอ้ เฮ้ย ยาเรยาเรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ๊ะอย่าตกมาตายมาขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะ ฉันเกลียดโครงกระดูกเหลือเกิน เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เลยเฮ้เลย ย่า ย่าบอย ฮ่าฮ่าผ่านมาได้ โอ้โหจะมีอะไรมากกว่านี้ไหมมามาละ ให้ดูเข้ามานี่ จะพาไปดูของดี แค่เธอไปกัน เป็นกับฉันที่โคนหินที่ตรงนั้นมัน ฝัน ศัตรูคู่อาฆาตของเรา ไม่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  สู่คู่อาฆาตของเรา โอเค โอเค โอ้ สู่คู่อาฆาตไม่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 รู้ไม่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 ตกไม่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  เฮ้ยไม่ยอมเราจะผ่านให้ได้ ไปก็ได้มั้ง เราไม่จำเป็นต้องรีบหรอกมั้ง เออ มาจากไหนเนี่ย ดีก็ได้ อย่างน้อยๆก็ยังดีที่ด่านนี้มันให้เกจได้นะ โอ้เดี๋ยว ไอ้โครงกระดูก จนได้วะ วันนี้จะโดนเรียกไอ้ขี้แพ้อีกแล้วไม่นะ คุโรฮาโดะคงไม่อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู คุโรฮาโดะคงไม่อยู่เออคุโรฮาโดะคงไม่มาวันนี้ ไม่มีทางเราจะไม่โดนเรียกไอ้ขี้แพ้ เราต้องทำลายตำนานให้ได้สิตำนานไอ้ขี้แพ้ต้องหายไป ไปโอ้โหเอ้ย เออ จัมป์จัมป์ จัมป์ ซ้าย ลงปัน ขึ้นโอ้ ไม่นะ โอ้โดนได้ไงวะ ฮะ มันมา pattern มันเดี๋ยวก่อนมันจะมาซ้ายขวาซ้ายขวา ไปเห็นไหมซ้ายขวาซ้ายขวา งั้นเราก็ ยังโดนอยู่อ่ะ รู้ pattern มันแล้วตัวยังโดนอยู่อ่ะฮะ ไอ้น้ำไอ้ไอ้น้ำเนี่ยเอาออกไปได้ไหม รถไฟไอ้น้ำอ่ะ ซ้ายก่อนซ้ายก่อน โอ้ โอ้ แล้วหยุด เออโอ้โหนี่พลาดเองเอ้ย อ่ะไม่ถึงต้องไปก่อนว่ะเอาไปให้เรารอจนสุดได้ ก็ เออ ปันอย่างปันอย่างปันนะฮะ เปิดมาก็โดนเลย ทำไมเพลงเหมือนทอมแอนด์เจอรี่จังวะเฮ้ย ซ้ายซ้ายซ้ายไม่กูหูถึงถึง ระวังระวังระวัง คือว่าไม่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  อ้าย เฮ้ยนิดเดียวเอง เอาใหม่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 ในเมื่อเราสามารถไปจนถึงตรงนั้นได้แล้วเราก็ทำอีกครั้งหนึ่งก็ได้ไม่ใช่ปัญหา เราสามารถพอ ซ้าย ไม่ถึงว่ะไงวะ โอ้ นิดเดียวเองใช่นิดเดียวเอง นิดแบบนี้จริงๆ ถามจริงมาทำไมวะ คาวบอย เรากำหมัดคาวบอยภาคต่อ พิชิตกำหมัดคาวบอย อ่ะเฮ้ยอันนี้ ลื่นไหลว่ะ กำหมัดคาวบอยให้ได้ อย่า อย่าให้ฉันต้อง ใช้แตนของฉันเลยนะเจ้าคาวบอยเอ๋ย ไอ้โครงกระดูกที่มาขวางทางฉันทำไมวะ เดี๋ยวโดนอะไรวะ ฉันว่าอย่าดีกว่านะคาวบอยเราอยู่ระหว่างภารกิจนะ ไม่นะ ใช่ไหม ไม่จริงใช่ไหม ซ้าย เฮ้ย เย้ เย้ ไป ไป โอ้ โอ้ ครึ่งชั่วโมงจะถึงไหม ซ้ายซ้ายซ้าย ได้ไงวะ ได้ไงวะฮะ มันมีเกจอยู่ทำไมมันมันมันต้องโดดด้วยถามก่อนทำไมไม่ทำให้มันเกจอยู่แล้วมันวิ่งผ่านได้เหมือนเหมือนด่านอื่นๆฮะทำไมด่านนี้คือเกจแล้วมันชนอะไรไม่ได้เลย ฉันไม่เข้าใจจริงๆ ใครเป็นคนออกแบบด่านนี้ เอา เอาใหม่ เอาใหม่ ซ้าย เอ๊ะ เอ๊ะโอ๊ะ เริ่มเริ่มละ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  เริ่มละเริ่มละเริ่มเริ่มได้อะเริ่มจะร้อนแล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวก็ยังจะโดนอยู่ ซ้าย เฮ้ย อะไร อ๋อเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดเราโดนเราไม่ไม่ต้องกดถูกไหมถ้าสมมติว่าเราโดนอ่ะไม่ต้องกดแดชไหม หรือว่าเราจะคุมได้ อ่ะ โอ้ยกลับมาแล้ว Whatever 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 มองไม่เห็น เดี๋ยวเองมาจากไหนเนี่ย ใครก็ตามไม่ว่าใครก็ใครอะ ว่าใครก็ใครที่ที่กำลังลุ้นอยู่ตอนนี้ว่าจะเข้าได้ไม่ได้นะ ผมบอกเลยว่าผมจะไม่ยอมโดนเรียกไอ้ขี้แพ้รอบสอง โอ้ ไม่มีทาง ไม่มีวัน มองไม่เห็น โอ้ yes yes <laughs> โอ้ สักทีหนึ่งโว้ย สักทีหนึ่ง สิบห้านาที สิบห้านาที recap มาที่หน้า ข้อความนี้ฝากถึงคุโรฮาโดคุง คุณไม่สามารถเรียกผมว่าไอขี้แพ้ได้อีกต่อไปแล้ว <laughs> ผมสามารถเข้าเส้นด่านนี้สำเร็จ <laughs> ในที่สุด บันทึกเลย